นิทานอีสป เรื่องลิงกับนกขมิ้น มีนกขมิ้นตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าทำรังอยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่ง โดยเลือกเอาตรงง่ามไม้สูงๆคุ้มแดดคุ้มฝนและค่อนข้างปลอดภัยจากอันตรายที่จะมาจากสัตว์ร้าย และอยู่บนรังอย่างสงบสุขเรื่อยมาคราวหนึ่งเกิดฝนตกชุกติดต่อกันมาหลายวัน จนน้ำฉ่ำฟ้าชุ่มแผ่นดิน ไม่ว่าฝนจะตกมาหนักหนาขนาดไหน ก็ไม่ทำให้เจ้านกขมิ้นเดือดร้อนอะไรเลย เพราะรังของมันคุ้มครอง ป้องกันลมและฝนได้เป็นอย่างดี และที่ใกล้ๆรังของนกขมิ้น มีลิงตัวหนึ่งนั่งหลบฝนอยู่แต่ก็หลบไม่พ้น มันเปียกปอนไปทั้งตัว นั่งสั่นงันงกจนนกขมิ้นอดสงสารไม่ได้ จึงร้องถามว่าพี่ลิงจำท่านพี่มีลักษณะเหมือนอย่างมนุษย์ แต่ทำไมจึงไม่สร้างบ้านอยู่อย่างมนุษย์ละจ๊ะมาทนตากฝนอยู่ทำไม ลิงตอบนกขมิ้นน้อยว่า เมื่อก่อนนี้ฉันอาศัยอยู่ในถ้ำ ซึ่งมีทั้งอาหารและน้ำอยู่รอบๆบริเวณถ้ำ แต่ตอนนี้ได้มีลิงแม่ลูกอ่อนหลายตัวมาอาศัยอยู่ ฉันสงสารแม่ลูกอ่อนเหล่านั้น ไม่อยากแย่งอาหาร ฉันก็ต้องออกมาหาที่อยู่ใหม่ แต่ยังไม่ได้ทำที่อยู่อาศัยเลย ฝนก็ตกมาหนักหลายวันแล้ว แต่ถ้าฝนหยุด ฉันอยากจะทำที่อยู่ใกล้ๆกับเจ้าได้ไหม นกขมิ้นน้อยตอบว่าได้สิจ๊ะพี่ลิง เพราะฉันก็อยู่ตัวเดียว จะได้มีเพื่อน พ่อกับแม่ของฉันตายหมดแล้ว ลิงดีใจและลงมือทำที่อยู่อาศัยใกล้กับรังของนกขมิ้น จากนั้นมาลิงกับนกขมิ้นก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันช่วยกันคิดแก้ปัญหาหรือเมื่อมีความทุกข์ ก็ปรึกษาร่วมกันคิดแก้ปัญหา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีปัญญาและมีเพื่อนที่ดี สามารถแก้ปัญหาหรือทุกข์ที่เกิดขึ้นได้ พุทธภาษิต คบคนดีมีแต่ความเจริญ